เวลาเพิ่งตื่นแล้วเดินลงมาบับมักจะคาบของนะคะ แล้วก่อนนอนน้องก็จะคาบขึ้นไปด้วยนะ แต่วันนี้เราขึ้นมานอนแล้วบับไม่ยอมขึ้นมา เราก็งงว่าทำไมบับนั่งร้องอยู่ข้างล่างเสียงดังมาก พอเปิดกล้องวงจรปิดดู เอ้ย เราลืมวางตุ๊กตาไว้ให้บับ เพราะว่าวันนี้ทำความสะอาดบ้านแล้วก็เก็บทุกอย่างเข้าชั้นหมดเลย พ่อแมวก็เลยต้องลงมาแล้วก็เอาตุ๊กตามาวางไว้ให้น้อง เพราะน้องต้องพาเพื่อนๆขึ้นนอนค่ะ แล้วเดี๋ยวทุกคนรอดูว่าบับอะร้องเพราะว่าไม่มีตุ๊กตาให้คาบจริงไหม ไม่อยากจะเชื่อเลยอะทุกคนรอดูนะคะ เราคิดว่าแบบจะขึ้นตามพ่อๆมาแต่ก็ไม่ค่ะ ก็มานั่งอย่างนี้อยู่นะคะ แล้วสักพักประมาณตี 3กว่าทุกคน ปฏิบัติการพาน้องขึ้นนอนก็เริ่มขึ้นค่ะ คือเหมือนเขาต้องคาบขึ้นไปด้วยอะช่วงนี้เขาก็จะติดพี่ขิงกับพี่ไก่นะคะ ไปแล้วค่ะ พาพี่ขิงขึ้นนอนนะคะ ต่อมาตี 5:30อาจจะรู้สึกว่ายังต้องพาน้องอีกตัวขึ้นไปนอนด้วยก็เลยเดินมาค่ะ นี่แล้วก็อย่างที่เราคิดเลยทุกคนคือมาพาพี่ไก่ขึ้นไป ช่วงนี้เขาติดพี่ไก่มากอ่ะไปพาพี่ไก่ขึ้นไปนอนนะคะ รอบนี้น่าจะครบละน่าจะโอเคสบายใจละ จากนั้นก็พาขึ้นไปนอนค่ะ มีความสุขแล้วค่ะสำหรับคิมบับวันนี้ที่มีน้องให้คาบ